ใส่น้ำมันพอคั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ จวดดับคาวครับผม โอเค เรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนนะครับ อยู่กับลงท่ง Channel กันอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้มากับช่วงของแซ่บนัวครัวลงท่งครับ มื้อนี้จัดเมนูครับผมพี่น้องครับปลาไหล นะครับมื้อนี้เมนูปลาไหลอ่อมปลาไหลใส่ผักไส้นะครับนี่ผักไส้ขมๆครับพี่น้องครับตอนนี้เราเตรียมเครื่องครัวกันเรียบร้อยแล้ว ปลาก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมผักไส้นะครับเครื่อง เครื่องดับคาวนะครับเรียบร้อยกันแล้วนะครับเดี๋ยวจัดเกิดการกันเลยนะครับพี่น้องครับไปครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมาตำเครื่องครัวกันก่อนพี่น้องครับเครื่องดับคาวกันก่อนขอใส่เป็นพริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เมนูอ่อมเฮา นี่ครับ ตำจน ละเอียดนะครับแต่ว่าก็บ่ถึงกับละเอียดมนคักนะครับเด้อพี่น้องพอคลุกซวกนี่แหละ อันดับแรกเราก็ใส่ครับเครื่องเทศก่อนนะครับ เครื่องดับคาวลงไปที่เราตำไว้นะครับ นี่คือสูตรแนะนำพี่น้องครับใส่น้ำมันนิดๆนะครับ นี่ ใส่น้ำมันพอคั่วให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่นะครับพี่น้องครับ ปลาไหลลงไปเลยครับผมเรียบร้อย อ่าใส่ลงไปคั่วกันนะครับผมใส่น้ำนิดนึงครับ นี่ คั่วให้สุกกันเลย นี่นะครับมีกลิ่นหอมแล้วครับครับ มีกลิ่นหอม ใหม่จักหน่อยของเครื่องคั่วนะครับเครื่องเทศเครื่องดับคาว คั่วไปจนสุกครับพี่น้อง เดี๋ยวมันจะติดมันนิดๆครับ ติดมันน้อยหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักบ่มักนะครับ อ่า บัดนี้เครื่อง เครื่องไอ้เครื่องดับคาวที่เราตำไว้บ่ถิ่มครับ ใส่น้ำ รอจะใส่อีก นะ ใส่เกลือพี่น้องเพื่อความเข้มข้นจักหน่อยครับโอ้เหี่ยหมดแล้ว <laughs> เอา อ่า สุกจักหน่อยเดี๋ยวเราปรุงรสกันครับ ถึงขั้นตอนการปรุงรสครับพี่น้อง เหยาะน้ำปลาจักหน่อย อ๋อ แซ่บบ่แซ่บเราจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ใส่ผงนัวครับ นี่ เมนูอ่อม เหยาะน้ำปลาร้านิดนึง น้ำปลาร้าจากแม่บุญล้ำ นี่ เอา ร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราใส่ใบมะกรูดนะครับพี่น้อง ใบมะกรูดฉีกจักหน่อย นี่ครับ จวด ดับคาวครับผม ใส่หอมเข้าไปครับ นี่ หอมจักหน่อย
อืมเออมันคอนเทนต์ไอ้ไอ้ออมออมปลาเออ คอนเทนต์น่าสน
สุดท้ายที่เด็ดครับพี่น้องครับ ผักไส้ครับ
ไม่ก็เห็น
หืม เรียบร้อย ขมอำลำบัดนี้ ใส่หลายแหน่จักหน่อยครับ มักขม
นี่ก็เห็นก็ใน TikTok บอก
เรียบร้อยครับผม บัดนี้ก็รอให้มันสุกจักหน่อยนะ ให้มันสุกเข้าเครื่องกันจักหน่อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ
อืม
เรียบร้อย จวด เรียบร้อยครับผม มาครับพี่น้องครับ กินข้าวนำกันครับ อ่อมปลาไหลครับผม